หนึ่งพันมีทอน
เออ
สามหลอดไปเลยฮะเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า
เฮ้ย
สามหลอดเก้าร้อยเก้าสิบครับจริงๆหนึ่ง
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วหลอดหนึ่งใช้ได้นานเท่าไหร่
หนึ่งหลอดผมใช้คนเดียวประมาณเกือบสองเดือนและตีหารเฉลี่ยเลยนะวันละห้าบาท
ค่ะ อ๋
บ้า
อ
วันละห้าบาท
สามหลอดจาก drjill นี้เก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเดี๋ยวให้ดูนะ
เออไหนดู
เดี๋ยวคนบอกอุ้ยใช้สองเดือนเนื้อครีมเป็นยังไงอ่ะดูนะ
อ๋อมันข้นไงมันเข้ม
เอาแค่นี้ก่อน อ่ะค้นนะ
อ่า
ข้น
พี่ว่าค้นใช่ไหม
เออ เฮ้ย
อ๋
อ๋อทาแล้วมัน
สามรอบ
อ
ทาแล้วมันซึมเลยอะ
มันซึมเลย
แต่มันใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะ
มันใช้แค่นี้ก็พอแล้วแต่ความที่ผมอ่ะผมก็ใช้ทั้งหน้าผมก็จะใช้ประมาณ
มากกว่าอีกนิดนึง
สองเท่ากับเมื่อกี้นิดนึง
เดี๋ยวนะถ้าเกิดสมัยก่อนน่ะปกติมันพันกว่าบาท
เออ
พันกว่าบาท
สามหลอดก็ล่อไปสี่พันกว่าบาทแล้ววันนี้อาร์ตขายเท่าไหร่
ใช่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท
สามหลอด
สามหลอด
แม่โอเคแม่กับราคานี้
โอเคนะ
แม่อยากจะท้วงลูกไหมมันถูกไปไหมแม่
ไม่ เพื่อนฝูงแม่คนใกล้ชิดแม่ก็แนะนำเฮ้ยใช้ดีนะ
อ๋อ
นี่ตอนนี้ผมจะสมัครเป็นตัวแทนแล้วดรจิวเขา
เออ อ้าว
ได้ได้เป็นเป็น
ขายดีจัด
ขายดีเขาขาย
จะหารายได้
เป็น
ดี
เสริม
เป็นเป็นพระเอกไปก่อนเป็นพระเอกไปก่อนอ่ะ